ชื่อบั้งไฟว่าเขาว่านะ ยังอยู่บอกครับ ครับ
ที่สองครับ
บั้งไฟเล็กยังหนุ่มบ้างครับ
เอากัน
นะครับยืนยันถ้าผู้ใหญ่อัครเดชพจนายังดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านจะสืบสาน บุญบั้งไฟล้านนมัสการองค์พระศรีมงคลต่อไปนะครับ
ว่าธรรมดานะครับเนื่องจากว่าคิวเนี่ยเอียดนะครับ
คิวยาวนะครับแต่ราคาหักคอครับแอ๊ดเทวดา
บั้งที่
กับพ่อไปพ่อมานั่นละ
ราคาหักคอเลย
พี่เลี้ยงเริ่มทยอยถอยออก ปิดท้ายรายการ
มีผู้หนึ่งลูกนะครับ
ปิดท้ายงานประเพณีบุญบั้งไฟ ของพี่น้องชาวบ้านธาตุและบรรดาพัฒนาตำบลวาริชภูมิอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครประจำปี
กดไลค์กดแชร์นะครับไฟล้านแอ๊ดเทวดานะครับบั้งที่สองนะครับ
2567 โดยการสนับสนุนของคุณพ่อสุรศักดิ์ตั้งกงและคุณแม่ปรีดาตั้งกงสีลุงยางพารา ชุดไปรับเริ่ม ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ธงแดงลงธงสีเขียวโบกสะบัด ขอทีมงานแอดเทวดา จงโชคดี3 2 ไป
ไฟลม
โอ้ยถอดนะครับถอดต่อหมุนนะครับ
ไฟทางไกล
ไปแต่องศาลมแล้วนะครับ ถอดต่อหมุน ทางเมียบ้านเฮาละแอดเฮา สุดยอดนะครับบอลลัมนี่ถือว่าสุดยอดขอเสียงปรบมือดังๆครับ บอลลัมนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
สูงนะไฟน่ะ
เริ่มโยกนะครับ
มันล่ม
รอแดหาหมองอยู่หมองเศร้าแล้ว
ห้องหัวบ่ได้ ขอถ่ายรูป
ทดสอบไฟถึงปืนก่อน
ได้อยู่ครับ
เลขตีได้เนี่ย
เนี่ยไฟมัน
เลขวันที่ 16เนี่ยมาไฟบังเนี่ย
มันกำเนิดได้ไฟน่ะมัน
เวลาออกอ่ะ
ล่ม
ไอ้เมื่อก่อนบ่ได้เลขเด็ดเนี่ย
อ๋อมันหัวห้องหัวบ่ได้เนี่ย
รอตัวคนอยู่น้ำอยู่นะ
มันขึ้นไปมัน ล่ม
มาหมุน
มันต้องห้องหัวขึ้นสูงอีกหน่อย ห้องหัวต่ำ
นิดเดียวครับพอรับนะครับแต่องศาลมนะครับ
ต้องมัน ไฟมันสินอนเลยไฟมันขึ้นได้สูง
พองามนะครับ
เดี๋ยว
ขันองศารถตรงๆมันก็เล่นได้อยู่บางแดดมันเล่นต้นหอดปลายเลย แต่บางนี้ออกบ่งาม
ไม่ได้เปิดนะครับสร้าง
หอดความเบาไปยัง
ไม่ได้จุดถวายนะครับ
บังไฟเล็กเข้ามารับรางวัลเด้อครับรางวัลที่หนึ่ง โอ้ยหวังตัวเต็มล่ำเบาเป็นเบาเลยนะครับ ก่อนถึงสีฟ้าสียาวครับ โอ้ยหวังตัวเต็มล่ำคือกันครับน่าเสียดายครับองศาการออกตัวลมนะครับ
บั้งสองมาหมุนนะครับ
เอ้ยกันองศางามๆจังยังเป็นยังแล้วบางเบาก็บางก้อน องศาตามครับสุดท้าย ตึง140สุดท้ายนี้ครับผมมีอย่างหลายครับทางทีมงานน้องไซลาลิดากันเป็นน้อยร้อยเอ็ดต้องขอกราบขอบคุณคณะกรรมการจัดงานอาจารย์ขายบังไฟทุกๆท่านนะครับ
140 เงินมัน
และกับพี่น้องแฟนมันแท้ทุกๆท่านนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับว่าจากใดบสุภาพขอกราบ
ครับผมครับ
บรรยากาศ
อภัยนะครับสุดท้ายนี้มันมีอย่างหลายครับ
ไป
ผู้อยู่กับขอให้มีชัยผู้ไปกับขอให้มีโชค
มากัน ป่ากำลังงามๆนะครับ
เดินทางไปหนามาหลังโชคดีบ่มีหนีที่นี่อย่างเดียว
ออกมันมาหมุนนะครับขึ้นไป
มือนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
หมุนอยู่เทิงๆ
ครับพี่น้องบ้านเฮาไปอัดเดี๋ยวเอาเต็นท์ลงก่อนเด้อครับจากพาดีเบอร์
คนก็ยังได้หลายนะครับรถติดด้วยนี่ เขามาเลิกเติบนะครับ เขามาเลิกเติบนี่เขื่อน
มื้อนี้ก็ขอบคุณ
ห้อยมันยังอยู่
ซิดเนาะของ ลูกศิษย์ของบ้านบ่อเด้อครับ มาช่วยงานมื้อนี้ครับ ครับขอบคุณหลายๆ
ฐานปราบเซียน